ท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนะครับขับรถไปที่ หาดลูกลมของจังหวัดตรังนะครับไปตอนกลางวันนะครับไม่ได้ไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมกำลัง ขับรถไปที่หาดลูกลมตอน กลางคืนนะครับตอนนี้เวลาก็ หกโมงกว่าๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศ ในหาดลูกลมของจังหวัดตรังพร้อมๆกันนะครับ ว่าด้านในก็จะมีอะไรกันบ้างครับเพราะว่าวันก่อนนะครับแค่ขับรถผ่านไปด้านในไปหลงอยู่ในโอ้ในนาครับท่านผู้ชม กว่าจะออกจาก ที่หาดได้โอ้โหยาวเหยียดเลยครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันนะครับว่าบรรยากาศในหาดเขาจะมีอะไรกันบ้างโอเคไป กว่าจะขับผ่านมาได้นะครับตอนนี้ก็เอารถไปจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้าไป สู่ประตูหานนะครับไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันนะครับ ครับก็ตอนนี้ผมเดินมาที่ถึงประตูหานนะครับ หานแข่งขันลูกลมนะครับ ชมถ้ำเขาช้างหายครับท่านผู้ชมนี่กับบรรยากาศ โอ้โหภายในนะครับ นะครับ โอ้โหมีอาหารของกินมากมายทั้งชูชิทั้งไก่ทอดนะครับมีครบเลยครับเป็นซุ้มเป็นซุ้มสวยงามมากนะครับในห้างนะครับบรรยากาศ ผู้คนหลั่งไหลกันมาเต็มหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า งานประจำปีของจังหวัดตรังเลยครับเพราะว่าปีนี้จะจัดใหญ่กว่า ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าทางอมจ.ได้มาสมทบนะครับก็ร่วมกันกับอมต.จัดงาน ลูกลมแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ก็มาเป็นงานประจำปีของจังหวัดตรังเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ จัดในท้องทุ่งท้องนาเลยนะครับ
เกิดการผิดพลาดสนุกไปหน่อยค่ะ ตอนนี้สายกีตาร์ขาดไปแล้วนะคะ ตัวที่สองแล้วค่ะของวันนี้ ถ้าสายเด็ด รอสักครู่นะคะ สมมุติว่าไวพจน์ลุกขึ้นได้เหมือนเดิมนะคะดิเพลงนี่ขอกันขึ้นมาได้นะคะ พี่พี่ป้านะอามาร้องได้ทุกแนวเลยค่ะ แต่เพราะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะร้องได้แต่เพราะไหมอีกเรื่องหนึ่ง ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ของแม่พุ่มของแม่พุ่มเพลงใหม่ล่าสุด
ขายยังไงนี่ กระบอกเท่าไหร่
พร้อมหรือยังคะพี่
ยี่มากระบอก
ถ้าพร้อมแล้ว อากาศแบบนี้มาเที่ยวงานแบบนี้เรามากระแซะกันหน่อยไหมคะกับผลงานเพลงนี้เลยค่ะ
อะ เนื้อดำ
กระแซะเข้ามาสิ
ตะเบงเออ นั่นนะ กับก็เดินมาสักพักนะครับก็ได้มาเจอข้าวหลามน้องก็ไม่ขายจาก ละหูนะครับจากสตูลนะครับก็ช่วยอุดหนุนน้องก็สัก กระบอกนะครับเผื่อได้เอากลับไป ทานที่บ้านนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ในงานเดินไปเรื่อยๆนะครับแต่จะแน่นหน่อยนะครับท่านผู้ชมแน่นคนเยอะมากครับ คนเยอะมาก เป็นงานประจำปีของจังหวัดตรังเลยนะครับ งานก็มีทั้งหมด ห้าคืนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับ ก็คืนนี้คืนที่สามแล้วครับ เหลืออีก สองคืนนะครับท่านผู้ชม พอตอนกลางวันผมก็มาแต่ว่าได้ขับรถคลิปที่แล้วนะครับ ขับรถเข้ามาในหาน เข้ามาในหานแต่ไม่ได้แวะชมสินค้าเพราะว่า เขายังไม่ลงของครับ แต่คลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ แม่ค้าเขามาออกบูธกันเยอะ แยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งอาหาร และก็อาหารอิสลามอาหารมุสลิมเยอะมากครับที่งานนี้นะครับ ที่ผมผ่านผ่านมานะครับอาหาร ทุกงานนะครับของจังหวัดตรังนะครับที่นี่ครับที่อาหารมุสลิมอาหารอิสลามเยอะ มากที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ มาเจอสะพานนะครับเป็นสะพานไม้นะครับข้ามคลอง ข้ามคลอง จะเป็นเขื่อนนะครับจะเป็นเขื่อนเอาไว้ทำนาข้าวนะครับไว้ทำนาข้าว ก็ นาข้าวที่นี่นะครับปีหนึ่งเขาจะ ปลูก ทำสองครั้งนะครับ ทำสองครั้งต่อปีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าใช้สูบน้ำขึ้นมาใช้แล้วก็ อีกช่วงหนึ่ง มาใช้กับน้ำฝนนะครับท่านผู้ชม อาหารมุสลิมก็มีผัดไทยครับ เดี๋ยวเดินจุดนู้นต่อนะครับโอ้โหตลาด อาหารก็ใหญ่โตมากครับท่านผู้ชมอาหารก็ใหญ่โตมากครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหคนเยอะมากครับท่านผู้ชมคนเยอะมากผม เดินหลงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่เคยมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครั้งแรก โอ้โหผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของขายก็มากนะครับโอ้โหมีครบหมดเลยนะครับ หานลูกลมครับท่านผู้ชมแต่ลูกลมไม่รู้อยู่จุดไหนครับเพราะกลางคืนมองหายากหน่อยนะครับ นะครับ โอ้โหคนเยอะ นะครับ ผัดไทยนะครับ
แม่ดูก่อนได้เลยนะคะ ต่อไม้นะคะ ชิ้นละสิบบาทเลยจ้า อันนี้ไม้ละสามสิบ ชิ้นละสิบบาทเลยจ้าเหลือได้จ้า
โอ้นี่อาหารมุสลิมอยู่แถวนี้นะครับนี่ครับ อาหารมุสลิมนะครับอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้โซนมุสลิมเลยครับนะครับมีครบหมดเลยนะครับมีข้าวหมกก็มีครับมีข้าวหมกโอ้โหเยอะ นะครับ ข้าวหมึกสดๆเลยนะครับ ปลาหมึกสดๆเลยนะครับ หมึกสดๆอยู่มุมนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ไข่ปลาหมึกนะครับนี่จะนิดจะนิดใหญ่โตเลยครับนี่ นี่ครับร้านนี้ร้านมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมโอ้เยอะมากครับของเยอะมากเลยนี่ ผัดไทยทอด นะครับผัดไทยครับโอ้โห นี่ครับครับผัดไทยห่อเท่าไหร่ครับ ยี่สิบอ่า อ่ะครับ นี่ครับผัดไทย อ่า เรามาเดินซื้ออย่างเดียวครับคืนนี้ครับมาเดินซื้อเดินซื้ออย่างเดียวครับ นะครับผัดไทย กับได้ผัดไทยอีกหนึ่งห่อครับท่านผู้ชม ของกินอาหาร มากมายเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชม หาของกินได้นะครับมาที่นี่ในห้างนะครับ เพราะที่ร้านค้ามันไม่ กลางคืนอย่างนี้ครับเพราะเป็นในท้องทุ่งนะครับ ในท้องทุ่งในนาครับ เพราะร้านข้าวจะอยู่ด้านนอกครับแถวนี้จะไม่มีร้านอาหารนะครับท่านผู้ชม เดินมาถึงสักพักนะครับก็เจอประตูหานอีก ทางนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเข้าได้หลายทางครับ ก็ทางนี้นะครับที่ผมขับรถเมื่อตอนกลางวันที่ออกไปนาโยงกับที่หลงอยู่ใน ในนาครับท่านผู้ชม ก็จะตัดถนนใหม่เข้ามาครับ ลงอยู่ในนาทั้ง สักพักนะครับแต่หาทางออกได้นะครับท่านผู้ชม มีทั้งซุ้มเบียร์ซุ้มอะไรพร้อมเลยนะครับท่านผู้ชม มาถึงโซนเสื้อผ้า โซนของใช้นะครับท่านผู้ชม เป็นเวทีครับเวที เดี๋ยวไปดูภูเขาจุดนู้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปจุดนู้นครับท่านผู้ชมไปดู ไปดูที่ถ้ำนะครับท่านผู้ชมจุดนู้นนะครับถ้ำ นะครับถ้าได้มาตอนกลางวันนะครับท่านผู้ชมก็วันก่อนได้มาแล้วแต่ว่า นะครับไม่ได้เข้าไป สังเกตดูครับเนี่ยครับจุดภูเขานะครับบริการแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอ๋อนี่ครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นทางขึ้น นะครับเดี๋ยวให้ดูจุดนี้นะครับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ รอบการนำชมถ้ำช้างหายวันธรรมดาวันจันทร์โอ้ โหนี่ว่างๆเดี๋ยวผมจะเข้า มาท่าน เอฟ ซี มาชมดูนะครับทางขึ้นจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม นะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ นะครับ ถ้ำช้างหาย อ่าหน้า การลดลงนะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปครับเดินย้อนกลับ โอ้เดินกันเหงื่อแตกเลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศในงานโอ้โห นี่ครับนี่ครับก็จะมานั่งชมกับธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเดินกลับเดินกลับไปทางที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนี่เดินกันเหนื่อยเลยครับท่านผู้ชมนะครับผู้คนก็เยอะมากมายนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมต้องนั่ง หา อ่าผัดไทยทานก่อนนะครับท่านผู้ชมผัดไทยทานก่อนเดินเหงื่อแตกเลยครับ คนเยอะมากครับท่านผู้ชมคนเยอะมากนะครับคนก็หลั่งไหลกันมาหานก็กว้างกว้าง กว้างขวางเลยนะครับโอ้โหผู้คนก็มาเดินกองกองขายมากมายเลยครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เดินย้อนกลับนะครับเดินย้อนกลับไปที่จุดจอดรถนะครับ จอดรถเพราะว่าโอ้โหคนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก ดูครับคนด้านหน้าโอ้โหแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมแน่นเลย โอ้โหคนแน่นนะครับ โอ้โหแน่นเลยนะครับท่านผู้ชม อืม
บ้านเขาอยู่ทุ่งนา
คือเจ๊มีความรู้สึกว่าอยากให้เงินร้อยของผู้บริโภคเดี๋ยวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นไม่ใช่ร้อยหนึ่งมาถึงมาได้เลยไปก็มีอยากให้เขาคุ้มอยากให้คนที่ไม่ค่อยมีอ่ะ
เปล่านะ
รอรอหน่อยเร็ว
อ่ะเปล่าเดี๋ยวผลัดกันนะลูกนะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะคะ
เปิดหมด
ที่กำลังกำลังเดินชมอยู่ณตรงนี้นะคะ
โอเค
อ่ะตรงนี้บรรยากาศของเรา คึกครื้นนะคะแต่ว่าในส่วนของเราตรงนี้เราจะเล่นบทเพลงเพื่อชีวิต
ยายห่อเท่าไหร่ ไปอุดหนุนยายอีกครับยี่สิบบาท ครับยาย นะครับใส่ในนี้ก็ได้ นะครับ ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับยาย
ได้เดินทางกลับ
อ่าเจอเพื่อนยอดนะครับมาจากพัทลุงนะครับมาขายเสื้อผ้า กีฬานะครับมากันหลายคนนะครับท่านผู้ชมก็มาขายที่งานลูกลมด้วยนะครับ พูดคุยกันนิดหน่อยนะปะแล้วก็ผมก็ได้ แยกย้าย เดินทางกลับบ้านครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ